มีคำถามหนึ่งนะครับที่เอ่อเราน่าจะสงสัยกันมาตลอดว่า ถ้าชีวิตของคนเราทั้งชีวิตเลยเนี่ย จะต้องถูกย่อลงมาในเสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนตาย ภาพที่เราจะเห็นมันคืออะไรกันแน่ จะเป็นแบบในหนังไหมครับ ที่แบบเป็นภาพไฮไลท์ชีวิต หรือว่าจะเป็นภาพความเสียใจที่สุด ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยนะครับ บอกเลยว่าคำตอบมันมันเฉพาะเจาะจงกว่าที่เราคิดเยอะเลย วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดที่ทรงพลังมากจากหลักพุทธศาสนา ที่บอกว่าภพภูมิต่อไปหลังความตาย ไม่ได้ถูกกำหนดแบบสุ่มๆนะครับ แต่ถูกตัดสินโดยจิตดวงสุดท้าย หรือที่เรียกว่าจุติจิตนี่แหละ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการไปดูว่าในช่วงเวลาที่สำคัญมากๆนั้นน่ะมีอะไรปรากฏขึ้นในจิตของเรากันแน่ แล้วกลไกเบื้องหลังมันทำงานยังไง
ใช่เลยค่ะ แล้วประเด็นที่น่าทึ่งมากในเอกสารก็คือ จิตดวงสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ทำงานแบบลอยๆ แต่มันจะทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กเลย ที่ไปดึงเอากรรมในอดีตขึ้นมาเป็นอารมณ์สุดท้าย ซึ่งอารมณ์สุดท้ายนี่แหละค่ะ เป็นตัวกำหนดทิศทางทั้งหมดเลย และภาพที่จิตไปรับรู้ในช่วงเวลานั้น มันไม่ได้มาแบบมั่วๆนะคะ แต่มันมีรูปแบบที่ชัดเจนมากๆอยู่ สาม แบบ ที่เรียกรวมๆว่า นิมิต
โอเคครับ มาแกะรอยกันเลยถ้าอย่างนั้น ไอเดียที่ว่าชีวิตฉายย้อนกลับมาให้เราเห็น ก็มีส่วนจริงอยู่สิครับ แต่ข้อมูลบอกว่ามันไม่ใช่แบบที่เราเห็นในหนังเป๊ะๆใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนซะทีเดียวค่ะ แบบแรกสุดเลยนะคะ เรียกว่ากรรม หรือกรรมะ อันนี้จะใกล้เคียงที่สุด คือเป็นการเห็นภาพการกระทำในอดีตแบบตรงๆเลย เป็นภาพรีเพลย์ของการกระทำที่ฝังใจที่สุด หรือว่าทำบ่อยที่สุด ถ้าเป็นกุศลกรรมที่ยิ่งใหญ่มากๆ อย่างการสละทรัพย์สร้างโรงเรียน จิตก็จะเห็นภาพตอนที่เรากำลังทำสิ่งนั้นด้วยความปลาบปลื้ม แต่ในทางกลับกัน ถ้าเคยทำอกุศลกรรมหนักๆ อย่างการทำร้ายเบียดเบียนชีวิตอื่น ภาพเหตุการณ์นั้นก็จะย้อนกลับมาฉายชัดในจิตเหมือนกันเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้พอเข้าใจได้ครับ เหมือนเป็นภาพจำที่มันชัดเจนที่สุดของการกระทำ แต่ในเอกสารบอกว่ามันมีแบบที่แปลกกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆ แบบที่สองเรียกว่า กรรมนิมิต หรือกรรมนิมิตะ คือแทนที่จิตจะเห็นภาพการกระทำโดยตรง กลับไปเห็นภาพอุปกรณ์ หรือสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำนั้นแทนค่ะ
เดี๋ยวนะครับ อันนี้น่าทึ่งมาก คือไม่ได้เห็นตัวเองกำลังทำ แต่เห็นเครื่องมือที่ใช้ทำเหรอครับ มันเหมือนกับว่าจิตเราสร้างทางลัดขึ้นมาเองเลยหรือเปล่าครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีเลยค่ะ เหมือนเป็น shortcut เชิงสัญลักษณ์ของชีวิตเลย อย่างในเอกสารเขายกตัวอย่างนายพรานที่ล่าสัตว์มาทั้งชีวิต ตอนใกล้จะสิ้นใจ เขาอาจจะไม่ได้เห็นภาพตัวเองกำลังเหนี่ยวไกปืน แต่กลับเห็นภาพปืนหรือคันธนูที่เขาใช้เป็นประจำ ปรากฏขึ้นมาลอยเด่นอยู่ในจิต หรือแพทย์ที่ผ่าตัดช่วยชีวิตคนมานับไม่ถ้วน ตอนสุดท้ายอาจจะไม่ได้เห็นภาพคนไข้ แต่กลับเห็นภาพมีดผ่าตัดที่คุ้นเคยที่สุด หรือถ้าเป็นคนใจบุญที่ชอบใส่บาตรทุกเช้า ภาพสุดท้ายอาจจะเป็นทัพพีหรือขันเงินที่ใช้ตักข้าวก็ได้ มันคือการย่อทั้งชีวิตแห่งการกระทำลงมาเหลือแค่สัญลักษณ์เดียวค่ะ
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันทำให้เราต้องย้อนกลับมาคิดเลยนะว่า ถ้าชีวิตเราถูกย่อเหลือแค่สัญลักษณ์ชิ้นเดียว มันจะเป็นอะไร โปรแกรมเมอร์อาจจะเห็นหน้าจอที่เต็มไปด้วยโค้ด นักลงทุนอาจจะเห็นกราฟหุ้นสีเขียว สีแดง มันคือสิ่งที่จิตเราผูกพันด้วยมากที่สุดสินะครับ โอเค เรามีภาพการกระทำโดยตรง มีภาพสัญลักษณ์ แล้วแบบที่สามล่ะครับ
แบบที่ สาม นี้อาจจะยิ่งน่าประหลาดใจกว่าเดิมอีกค่ะ เรียกว่ากตินิมิต หรือกตินิมิตตะ คือจิตไม่ได้มองย้อนไปในอดีตเลย ไม่ว่าจะแบบตรงๆ หรือแบบสัญลักษณ์ แต่กลับมองไปเห็นภาพอนาคตแทน เหมือนได้ดูตัวอย่างหนังของชีวิตในภพภูมิต่อไปเลยค่ะ
เหมือนเป็น trailer ชีวิตภาคต่อไปจริง ๆ เลยเหรอครับ แล้วภาพที่เห็นมันเป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ เป็นภาพตัวอย่างลางๆของปลายทางเลย ในเอกสารอธิบายไว้ชัดเจนมากว่า ถ้ากรรมนำไปสู่ทุคติภูมิ เช่นนรก จิตอาจจะเห็นภาพเปลวไฟร้อนระอุ เห็นยมทูตที่น่ากลัว หรือได้ยินเสียงกรีดร้อง แต่ถ้ากรรมนำไปสู่สุคติภูมิอย่างสวรรค์ ก็อาจจะเห็นเป็นภาพวิมานที่สวยงาม เห็นสวนดอกไม้ทิพย์ หรือเห็นเทวดานางฟ้ารอรับ จิตก็จะเกิดความปีติยินดี หรือถ้าจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ก็อาจจะเห็นเป็นภาพครันมารดา หรือภาพบ้านที่จะไปเกิดในอนาคตค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ากลไกมันซับซ้อนและเป็นระบบขนาดนี้ แสดงว่าจิตสุดท้ายได้ไม่ได้แค่ดับวูบไปเฉยๆ แต่มันกำลังประมวลผลการกระทำทั้งชีวิต แล้วแสดงผลออกมาเป็นภาพสามรูปแบบนี้คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วอะไรเป็นตัวตัดสินล่ะครับ ว่าใครจะเห็นภาพแบบไหนทำไมบางคนเห็นภาพกรรมดี ในขณะที่บางคนเห็นภาพนรก มันมีปัจจัยอะไรควบคุมอยู่เบื้องหลังครับ
นั่นคือหัวใจของเรื่องนี้เลยค่ะ ข้อมูลที่เรามีชี้ไปที่ประเด็นที่สำคัญที่สุด และเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคนมากๆ นั่นคือความคุ้นชิน หรือในทางธรรมะเรียกว่าอาจินนกรรม คือกรรมที่ทำซ้ำๆบ่อยๆ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา หรือกลายเป็นนิสัยไปแล้ว
อ๋อ นี่คือประเด็นใหญ่ในเอกสารเลยใช่ไหมครับ มันเหมือนกับบอกว่า การสอบปลายภาคครั้งสุดท้ายของชีวิตเนี่ย จริง ๆ แล้วเป็นการสอบแบบเปิดหนังสือ แล้วหนังสือเล่มนั้นก็คือสิ่งที่เราเขียนเองทุกวัน ผ่านความคิดคำพูดและการกระทำซ้ำๆของเรานี่เอง มันไม่ใช่เรื่องของวีรกรรมครั้งยิ่งใหญ่ครั้งเดียวก่อนตาย แต่เป็นเรื่องของกิจวัตรเล็กๆ นับพันนับหมื่นครั้งที่หล่อหลอมจิตของเรา
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันเหมือนการสร้างร่องลึกไว้ในจิตใจ พอถึงช่วงเวลาวิกฤตที่ร่างกายอ่อนแอ สติสัมปชัญญะเริ่มเลือนลาง จิตจะไม่มีกำลังต้านทาน มันจะไหลไปตามร่องที่ลึกและคุ้นเคยที่สุดโดยอัตโนมัติ คนที่คุ้นเคยกับการโกรธ การหงุดหงิด จิตก็จะร้อนรุ่มเป็นปกติ พอถึงเวลาสุดท้าย โอกาสที่จิตจะไหลไปเกาะเอานิมิตฝ่ายอกุศลก็มีสูงมาก ในทางตรงข้าม คนที่ฝึกให้ทาน รักษาศีล มีเมตตาเป็นปกติ จิตก็จะคุ้นชินกับความเย็น ความสว่าง พอถึงเวลาสุดท้าย แม้ร่างกายจะเจ็บปวด แต่จิตก็จะไหลไปสู่ร่องของกุศลที่คุ้นเคยได้ง่ายกว่า
พอฟังแบบนี้แล้ว การฝึกสติในชีวิตประจำวัน มันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเลยนะครับ แต่มันคือการซ้อมใหญ่ คือการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับจิต เพื่อรับมือกับช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของชีวิตจริง
จะไม่ตื่นตระหนก ไม่เศร้าหมอง และยังมีกำลังพอที่จะเลือกเกาะอารมณ์ที่ดีได้ แต่ถ้าเราไม่เคยฝึกเลย พอเจ็บป่วยหนักๆ จิตก็จะอ่อนแอ ถูกความทุกข์และความกลัวครอบงำได้ง่าย ซึ่งจะส่งผลเสียโดยตรงต่อจุติจิตเลยทีเดียว แล้วเรื่องนี้มันก็เชื่อมโยงโดยตรงกับภพภูมิต่างๆ ที่ระบุไว้ในเอกสารเลยค่ะ
ครับ ในเอกสารมีตารางสรุปไว้ชัดเจนมากเลย เหมือนเป็นแผนที่ที่บอกว่าสภาวะจิตแบบไหน จะนำทางไปสู่ดินแดนแบบไหน มันเป็นความเชื่อมโยงที่ตรงไปตรงมามากเลย
ตรงไปตรงมาเลยค่ะ ถ้าดูจากข้อมูลจะเห็นว่า นรกมีเหตุมาจากโทสะ ความพยาบาทอาฆาตแค้น สภาวะจิตสุดท้ายจึงร้อนรุ่มเหมือนถูกไฟเผา นิมิตที่ปรากฏจึงมักจะเป็นคตินิมิตที่น่ากลัว ส่วนภพภูมิของเปรตและอสุรกาย มีต้นตอมาจากโลภะ ความอยากได้ไม่สิ้นสุด ความตระหนี่ถี่เหนียว ในเอกสารใช้คำว่า จิตที่หิวโหยอยู่ตลอดเวลา มันสะท้อนออกมาเป็นภพภูมิที่ต้องทนทุกข์กับความหิวโหยไม่สิ้นสุด
มันเหมือนกับว่าสภาวะจิตภายในของเรามันได้กลายร่างออกมาเป็นโลกภายนอกที่เราต้องไปประสบพบเจอจริง ๆ เลยนะครับ แล้วถ้าเป็นฝั่งสุคติภูมิล่ะครับ การจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งต้องมีคุณสมบัติอะไรเป็นพื้นฐานครับ
การจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีกครั้ง อย่างน้อยที่สุดต้องมีศีลห้าเป็นพื้นฐานค่ะ ซึ่งก็คือการไม่เบียดเบียนชีวิตอื่น ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่โกหก และไม่เสพของมึนเมาจนขาดสติ นี่คือมาตรฐานขั้นต่ำของความเป็นมนุษย์ ส่วนการจะไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นอย่างเทวดาบนสวรรค์ชั้นต่างๆ ต้องอาศัยกำลังของมหากุศลที่สูงขึ้นไปอีก คือการให้ทาน รักษาศีล ด้วยจิตใจที่เบิกบานปีติยินดี ไม่ใช่ทำแบบเสียไม่ได้ จิตสุดท้ายจึงจะสว่างไสวัยอิ่มเอิบ และนิมิตที่ปรากฏก็จะเป็นภาพการทำบุญที่ตัวเองเคยทำหรือภาพวิมานที่สวยงามค่ะ
แล้วภพภูมิที่สูงขึ้นไปอีกอย่างพรหมโลกล่ะครับ อันนี้ดูจะแตกต่างออกไปด้วยสิ้นเชิงเลย ในเอกสารบอกว่าไม่ได้เกิดจากแค่การทำบุญให้ทานทั่วไป
ใช่ค่ะภพภูมิของพรหมนั้นพิเศษกว่าภพภูมิอื่น เพราะไม่ได้เกิดจากกุศลกรรมทั่วไป แต่เกิดจากกำลังของฌานสมาบัติโดยเฉพาะ ซึ่งมาจากการฝึกสมาธิในระดับที่ลึกซึ้งมากๆ
เดี๋ยวนะครับฌานสมาบัตินี่มันคนละระดับกับการเป็นคนดีมีศีลธรรมแล้วใช่ไหมครับ เหมือนกับว่านี่คือเรื่องของสภาวะจิตที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนักโดยเฉพาะ เหมือนเป็นนักกีฬาสายโอลิมปิกทางด้านจิตใจอะไรทำนองนั้นหรือเปล่าครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ ใช่เลย มันคือการฝึกจิตจนสงบนิ่ง ตั้งมั่นมีพลัง จนสามารถเข้าถึงสภาวะที่เรียกว่าฌานได้ ดังนั้นจิตสุดท้ายของผู้ที่จะไปเกิดเป็นพรหมจะต้องประคองจิตให้อยู่ในสภาวะฌานที่ตนเองเคยฝึกฝนมาได้สำเร็จ จิตจะนิ่ง สงบ มีอุเบกขาสูงมาก นิมิตที่ปรากฏจึงไม่ใช่ภาพเหตุการณ์ทางโลกสวยๆงามๆแต่เป็นอารมณ์ของสมาธิที่แน่วแน่และทรงพลังนั่นเองค่ะ
ผมพยายามจะทำความเข้าใจเรื่องนี้อยู่นะครับ สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งเสียชีวิตกระทันหันในอุบัติเหตุ ไม่มีเวลามานั่งนึกถึงบุญกุศล หรือตั้งสติเลย ในกรณีแบบนี้ หลักการของอาจินกรรมอยู่ความคุ้นชิน จะเข้ามาทำหน้าที่แทนโดยอัตโนมัติเลยใช่ไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ในกรณีนั้นหลักของอาจินกรรมจะทำงานอย่างเต็มที่เลย เพราะเมื่อไม่มีเวลาให้จิตได้ไตร่ตรองหรือเลือก จิตจะดีดตัวเองไปเกาะกับสิ่งที่มันคุ้นเคยที่สุดโดยอัตโนมัติในเสี้ยววินาทีนั้น ถ้าในชีวิตปกติเป็นคนใจร้อนขี้โมโห จิตสุดท้ายก็จะถูกครอบงำด้วยโทสะ แต่ถ้าเป็นคนมีเมตตาเป็นปกติ จิตก็จะโน้มไปทางกุศลโดยอัตโนมัติเช่นกัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมการสร้างความคุ้นชินฝ่ายดีจึงสำคัญมากเพราะเราไม่รู้เลยว่าเราจะมีโอกาสได้เตรียมตัวตายหรือไม่
พอฟังทั้งหมดนี้แล้วมันเหมือนเป็นกฎฟิสิกส์ทางจิตวิญญาณเลยนะครับ มีเหตุมีผลรองรับชัดเจนมาก ไม่มีคำว่าบังเอิญหรือโชคช่วยเลย และในเอกสารก็มีอุปมาหนึ่งที่ทรงพลังมาก ที่พูดถึงความยากของการได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง เรื่องเต่าตาบอดในมหาสมุทร ช่วยเล่าตรงนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ มันน่าขนลุกจริง ๆ
ค่ะ อุปมานี้มาจากฉิกขละสูตร ที่พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบไว้ว่า สมมุติว่ามีเต่าตาบอดตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาล ทุกๆหนึ่งร้อยปี เต่าตัวนี้จะโผล่หัวขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำครั้งหนึ่ง ในขณะเดียวกันก็มีห่วงไม้อันเล็กๆ แค่พอดีกับหัวเต่า ลอยไปลอยมาอย่างไร้ทิศทางในมหาสมุทรนั้น พระองค์ตรัสว่าโอกาสที่เต่าตาบอดตัวนั้นจะโผล่หัวขึ้นมา แล้วสวมเข้ากับห่วงไม้นั้นได้พอดียังมีมากกว่าโอกาสที่สัตว์ที่ตกไปในอบายภูมิแล้ว จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งค่ะ
โอเค ขอหยุดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ คือเราไม่ได้กำลังพูดถึงเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดแบบการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ แต่อุปมานี้มันมีสเกลที่ใหญ่ระดับดาราศาสตร์เลย คือใช้ผืนมหาสมุทรทั้งหมดกับเวลาหลายร้อยปีมาเปรียบเทียบ เพื่อจะบอกว่าการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มันยากเย็นแสนเข็ญจนแทบจะเป็นไปไม่ได้ขนาดนั้นเลย การปล่อยโอกาสนี้ให้เสียเปล่าจึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายในระดับจักรวาลเลยทีเดียว มันเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลยจริง ๆ
ใช่ค่ะ มันตอกย้ำว่าภพภูมิมนุษย์เป็นเหมือนชุมทางที่สำคัญที่สุด เป็นภพภูมิเดียวที่เหมาะสมที่สุดในการสร้างกรรมดีเพื่อยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นไป หรือแม้กระทั่งหลุดพ้นจากวงจรนี้ไปเลย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ถูกสรุปไว้ในภาพที่เราคุ้นเคยกันดีคือภาพภวจักร หรือกงล้อแห่งชีวิตนั่นแหละค่ะ ใจกลางของกงล้อจะมีสัตว์สามชนิด คือหมูแทนโมหะ ความหลง ไก่แทนโลภะความอยาก และงูแทนโทสะความโกรธ ซึ่งเป็นเหมือนเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดไปในภพภูมิต่างๆ ไม่สิ้นสุด ผ่านกลไกของนิมิตในจิตสุดท้ายนี้เอง
เอาล่ะครับ ผมว่าเราได้เจาะลึกข้อมูลชุดนี้กันมาพอสมควรแล้ว ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญก็คือ ตามหลักการนี้ จิตสุดท้ายก่อนตายไม่ใช่แค่การเลือนหายไป แต่มันคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ที่การกระทำทั้งชีวิตของเราจะถูกกลั่นออกมาเป็นภาพนิมิตสามรูปแบบ คืออาจจะเห็นภาพการกระทำโดยตรงที่เรียกว่ากรรม หรือเห็นภาพสัญลักษณ์ของการกระทำคือกรรมนิมิต หรืออาจจะเห็นภาพตัวอย่างของภพภูมิต่อไปที่เรียกว่าคตินิมิต
และข้อคิดที่สำคัญที่สุดที่คิดว่าเราได้จากข้อมูลชุดนี้ก็คือ นิมิตที่ปรากฏขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่ม แต่เป็นผลโดยตรงจากความคุ้นชินที่เราสั่งสมมาตลอดชีวิต การฝึกสติ การเจริญเมตตา หรือการทำความดีต่างๆ จึงไม่ใช่แค่เพื่อความสุขในปัจจุบัน แต่มันคือการลงทุน คือการเตรียมความพร้อมสำหรับจิตดวงสุดท้ายที่สำคัญที่สุดดวงนั้น ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยค่ะ คือกรรมเป็นเหตุและภพภูมิเป็นผล ไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากนี้เลย แต่ถึงอย่างนั้นเป้าหมายสูงสุดที่เอกสารชี้ให้เราเห็นก็คือ แม้การได้ไปเกิดในสุคติภูมิอย่างสวรรค์ หรือพรหมโลก จะเต็มไปด้วยความสุขและมีอายุที่ยืนยาวมากๆก็ตาม แต่ภพภูมิเหล่านั้นก็ยังไม่เที่ยงแท้ ยังตกอยู่ภายใต้กฎของความไม่แน่นอน เมื่อหมดบุญก็มีโอกาสกลับมาเกิดในภพภูมิที่ต่ำกว่าได้อีก ดังนั้นเป้าหมายที่แท้จริงในทางพุทธศาสนาจึงไม่ใช่การอัปเกรดภพภูมิ แต่คือการออกจากวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนี้โดยสิ้นเชิง หรือที่เรียกว่านิพพานค่ะ
ขอบคุณมากครับ เป็นการเจาะลึกที่ให้แง่คิดที่ทรงพลังและใกล้ตัวกว่าที่คิดไว้มากจริง ๆ ครับ และสุดท้ายนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่มันผุดขึ้นมาระหว่างที่เราคุยกันนี่แหละครับ ในเมื่อข้อมูลชี้ให้เห็นว่าสภาวะจิตสุดท้ายเป็นตัวกำหนดภพภูมิหลังความตาย มันก็อาจทำให้เราย้อนกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองได้ว่า แล้วในปัจจุบันขณะนี้ สภาวะจิตที่เราคุ้นชินในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นความหงุดหงิด ความกังวล ความโลภ หรือความเมตตา มันกำลังสร้างภพภูมิที่เรากำลังประสบพบเจออยู่ในชีวิตตอนนี้มากน้อยแค่ไหน บางทีนรกหรือสวรรค์อาจไม่ใช่แค่เรื่องของอนาคต แต่เป็นสภาวะที่เราสร้างขึ้นมาให้ตัวเองสัมผัสอยู่แล้วในทุกๆวันก็เป็นได้